สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นม.3 พบกับครูดาวนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้เราก็เริ่มกันที่หน่วยที่ 1 เลยนะคะ หน่วยที่ 1 วันนี้นะคะก็คือเรื่องของพระพุทธเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คือพระพุทธศาสนาเนี่ยนับตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่จากชมพูทวีปไปสู่ดินแดนต่างๆ โดยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับเป็นหลักสากลไม่แบ่งแยกเชื้อชาติสีผิว คือถ้าใครที่มีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนได้แล้วเนี่ยก็ย่อมจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้เช่นกันนะคะ ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้เนี่ยทรงพิจารณาแล้วว่าธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ยมันมีความลึกซึ้งประณีตแล้วก็ยากที่บุคคลจะเข้าใจได้โดยง่าย การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยศูนย์กลางของการเผยแผ่จะขึ้นอยู่กับพระพุทธเจ้า แม้ว่าภายหลังที่พระองค์เสด็จปรินิพพานไปแล้วเนี่ยเหล่าสาวกก็ยังได้สืบสานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อมาเนี่ยโดยมักจะมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอุปถัมภ์ทำนุบำรุงแล้วก็คอยส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แผ่ขยายไปในดินแดนต่างๆ จนเจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยโบราณก่อน ซึ่งเราเนี่ยแบ่งลักษณะการเผยแผ่ในสมัยโบราณออกเป็น 3 ลักษณะสั้นๆนะคะ มาดูอันแรกเลยคือ การเผยแผ่ด้วยการแสดงธรรมหรือการเทศน์ การแสดงธรรมหรือการเทศน์เนี่ยค่ะมันเป็นการแสดงเขาเรียกว่ามันเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยการแสดงหลักธรรมคำสอน โดยอาศัยพระสงฆ์หรือว่าผู้รู้เนี่ยเป็นผู้บอกชี้นำสั่งสอนหลักธรรม การเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยวิธีการนี้นะคะ ผู้เผยแผ่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมเนี่ยเป็นอย่างดี การเทศหรือการแสดงธรรมเนี่ยเป็นรูปธรรม การเผยแพร่ธรรมที่ใช้ได้ผลดีมาทุกยุคทุกสมัย เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ฟังได้ตามเป้าหมาย ทั้งกลุ่มเป้าหมายเฉพาะบุคคล กลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่ที่มีผู้ฟังเป็นจำนวนมาก การเผยแผ่ด้วยการเทศเนี่ยนะคะ จะรวมไปถึงการปาฐกถา การอภิปรายหรือว่าการสนทนาธรรม หรือถ้าอย่างของโรงเรียนเราที่เป็นกิจกรรมเทศมหาชาติเนี่ยก็เป็นการเผยแผ่ด้วยวิธีการหนึ่ง ก็คือการเป็นการเทศนั่นเอง อย่างที่สองคือการเผยแผ่ด้วยการศึกษาและการปฏิบัติธรรม ในยุคแรกของการศึกษาพระพุทธศาสนาค่ะ มันเป็นการศึกษาที่เขาเรียกว่า เป็นแบบมุขปาฐะก็คือการจดจำ เดี๋ยวครูดาวเขียนให้ดู เอา เอาไม่ใช่ มุขปาฐะนะคะ ก็คือเป็นการจดจำถ่ายทอดกันโดยการอาศัยการบอก การท่องจำสืบต่อเป็นทอดๆกันมา แล้วก็มีพระสงฆ์เนี่ยที่เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติ เนื่องจากการถ่ายทอดด้วยวิธีการท่องจำเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ จนในพุทธศักราช 2004 เอ้ยไม่ใช่ พุทธศักราช 433 ค่ะ ก็มีเริ่มมีการจดจารึกพุทธวจนะ พุทธวจนะก็คือคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้น เพื่อทำให้การศึกษาปฏิบัติ หรือการปฏิบัติตนหรือการถ่ายทอดหลักธรรมเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสั่งสอน มันจะทำให้ไม่คลาดเคลื่อนมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าต้องจารึกแล้วแหละ อย่างที่3 การเผยแผ่อย่างที่3ในสมัยโบราณก็คือเขาบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเป็นศูนย์กลาง คืออย่างเช่นประเทศสมมุติประเทศเราพระมหากษัตริย์นับถือศาสนาพุทธ คนศาสนาประจำชาติก็จะเป็นศาสนาพุทธ คนในชาติส่วนใหญ่ก็จะต้องนับถือศาสนาตามของพระมหากษัตริย์ อย่างสมัยตอนที่เราเรียนตอนม.2 อะค่ะ อย่างเช่นในอินโดนีเซีย เดิมในอินโดนีเซียนะนับถือพระพุทธศาสนา ต่อมาในสมัย <coughs> สุลต่านนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ประกาศให้อิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยมีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา รวมไปถึงอย่างมาเลเซียเนี่ยที่เขาแบบเดิมแบบก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นศาสนาอิสลามเนี่ยช่วงที่เขาเปลี่ยนอ่ะเขาสั่งทำลายโบราณสถานโบราณวัตถุหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งหมดจนทำให้มันแทบไม่หลงเหลือเลยในมาเลเซียนะคะ เพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่ ในยุคแรกของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะจะเจาะกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือเป็นกลุ่มผู้นำทางสังคมได้แก่พระมหากษัตริย์นักปกครองหรือว่าพวกปัญญาชนนักคิดอะไรเงี้ยเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะถือว่าเป็นศูนย์กลางความเชื่อแล้วก็ความหวังของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคิงก็คือพระมหากษัตริย์หากลืมเรื่อง คือพระมหากษัตริย์อะถ้าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดเลื่อมใสหรือว่ายอมรับนับถือศาสนาใดแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในปกครองของตัวเองอะก็จะเชื่อแล้วก็นับถือตาม นะคะ อันนี้มันเป็นแบบ ในอดีตเนี่ยมันเป็นเหมือนล็อกเลย เพราะฉะนั้นถ้าพระมหากษัตริย์นับถือศาสนาพุทธ คนในประเทศก็จะนับถือศาสนาพุทธ แต่ถ้าในอดีตเนี่ย คนพระมหากษัตริย์นับถือศาสนาอิสลาม คนในประเทศก็จะเปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาอิสลามค่ะ หรือถ้าเป็นพราหมณ์ฮินดูก็เหมือนกัน ก็จะเปลี่ยนเป็น <coughs> พราหมณ์ฮินดู ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จึงเป็นสถาบันหลักที่สะท้อนถึงความเจริญความเสื่อมของพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี อย่างเช่นในปลายพุทธศตวรรษที่3อ่ะพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยค่ะ ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสทำนุบำรุงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมีการส่งสมณทูตพระธรรมทูต9สายออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแคว้นต่างๆของชมพูทวีปรวมไปถึงดินแดนใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาเนปาลอัฟกานิสถาน อิหร่านหรือว่าประเทศต่างๆใน Southeast Asia รวมไปถึงแบบยุคต่อๆมาที่พระพุทธศาสนาได้แบบแผ่ขยายเข้าไปในทิเบตจีนอะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้มันล้วนแล้วแต่ เป็นผลมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะทรงให้ความอุปถัมภ์ทำนุบำรุงเป็นอย่างดีนั่นเอง เพราะฉะนั้น <coughs> สถาบันกษัตริย์เนี่ยค่ะจึงเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ สำหรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ หลังจากที่ หลายประเทศเนี่ยยอมรับพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยบางประเทศเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์กลางเลยนะศูนย์กลางการเผยแผ่ไปยังประเทศใกล้เคียงอย่างเช่นประเทศจีน ก็เผยแผ่ไปยังเกาหลี ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือศรีลังกาเองก็ กลายเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนามายังประเทศไทยมายังประเทศพม่าเป็นต้นนะคะ ทีนี้ <coughs> ครูดาวทำสไลด์ซ้ำ <coughs> มาดูก่อนดูการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยผ่านองค์กรทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานะคะเขามีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินเดียแล้วก็มีศูนย์กลาง มีศูนย์กลางในทวีปเอเชียเนี่ยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 25 เนี่ยพุทธศาสนิกชนชาวเอเชียเนี่ยได้อพยพไปทำมาหากินในโซนยุโรปโซนแบบ อเมริกาเนี่ยเขาก็นำเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยไปเผยแพร่ในดินแดนเหล่านั้นด้วย เพื่อความเป็นเอกภาพต่อมาเนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มกันเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆค่ะอาจจะเป็นวัดสมาคมมูลนิธิหรือว่าจะเป็นทางพระพุทธศาส <coughs> ชมรมทางพระพุทธศาสนาสถาบัน ทางพระพุทธศาสนา ยกตัวอย่างก่อนนะองค์กรทางพระพุทธศาสนานะคะองค์กรอย่างเช่นถ้าเป็นวัดหรือพุทธศาสนสถาน ยกตัวอย่างเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนั่นเองหรือถ้าจะเป็นสมาคมหรือมูลนิธิหรือชมรมทางพุทธศาสนาก็ได้อย่างเช่นศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะคะที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีหรือจะเป็นสถาบัน เฉพาะทางพระพุทธศาสนาเลยก็คือ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนานะคะ ต่อมาการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในรูปแบบต่อมา บอกว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย สามารถเผยแผ่ได้ด้วยการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นการบรรลุผลจาก เขาเรียกว่าการบรรลุผลหรือว่าเป้าหมายจากการ ไอ้นี่ของตัวเอง <coughs> โอ้ย <coughs> เขาเรียกว่าหลักการสำคัญประการหนึ่งของพระพุทธศาสนาค่ะคือการบรรลุผลหรือเป้าหมายจากการปฏิบัติด้วยตนเองพระพุทธเจ้าพระสงฆ์หรือว่าผู้แสดงธรรมเนี่ยเป็นเพียงกัลยาณมิตรที่คอยบอก คอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้องดีงาม คนอย่างคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองเนี่ยวัดหรือว่าองค์กรทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นแค่สื่อกลางแล้วก็เป็นศูนย์รวมที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนเหมือนเป็นที่ปรึกษาค่ะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่นิยมแล้วก็มีความศรัทธาเลื่อมใสของคนทั่วไปเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตะวันตกเพราะว่าถือว่าเป็นรูปแบบของการฝึกพัฒนาตนเองโดยเริ่มต้นจากการพัฒนาจิตเป็นสำคัญการนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านสื่อเทคโนโลยี มันเป็นอิทธิพลความเจริญนะนักเรียน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ย เราเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้ว มันส่งผลให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปด้วย เดิมในอดีตกาลน่ะเราเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการที่ส่งคณะสงฆ์สมณทูตออกไปเผยแผ่ คือพระสงฆ์ออกไป แต่ณวันเนี้ย มันเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ทำแบบในอดีตที่ผ่านมาได้ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารเนี่ย มันจึงเข้ามามีผลเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่หลักธรรมค่ะ ไม่ว่าจะผ่านรูปแบบผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ สื่อสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย คือนักเรียนจะเห็นได้ว่าณทุกวันนี้มันมีสื่อมัลติมีเดีย อย่าง YouTube เนี่ยมันเป็นมัลติมีเดียที่มีบทบาทสำคัญมากๆนะ ถ้านักเรียนแบบอยากจะรู้เรื่องพุทธประวัติ นักเรียนเข้าไป search เจอเกี่ยวกับแบบพุทธประวัติ เป็นการ์ตูน เป็นหนัง เป็นหนังอินเดียก็มี ซึ่ง <coughs> ล้วนแล้วแต่เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ยุคปัจจุบันนะคะนิยมใช้ รวมไปถึงว่าอย่างเช่นเราอยากจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ หนังสือธรรมะที่มีเนื้อหาเข้าใจง่าย ทุกวันนี้ก็มีเว็บไซต์ที่เป็นหนังสือ คือเป็นอีบุ๊กนักเรียนสามารถแบบเปิดอ่านในอินเทอร์เน็ตได้เลยอะไรเงี้ย มันก็ง่ายสำหรับการเข้าถึง เข้าไปศึกษาค้นคว้าได้อย่างสะดวก คือมันสะดวกมากขึ้นด้วยนะคะ <coughs> ต่อมาการเผยแผ่ ไม่อยากไปเรื่องนี้เลยอะเดี๋ยวเราค่อยไปการเผยแผ่ แล้วก็การนับถือในประเทศต่างๆดีกว่านะคะ อันนี้มันจะเป็นการเผยแผ่แล้วก็การนับถือแบบในประเทศต่างๆแหละ เดี๋ยวคุณครูมีคำถามให้นักเรียน1ข้อ นักเรียนตอบใต้โพสต์นะคะ แล้วก็แคปรูป เสร็จแล้วมันจะมีลิงก์ ใต้โพสต์ที่คุณครูโพสต์ไว้เนี่ย มันจะมีลิงก์อยู่ มันจะเป็นเว็บของ Padlet มันเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นคอลัมน์ที่เขียนว่าบันทึกการส่งงานม.3 นักเรียนแคปรูปที่นักเรียนตอบนะคะ แล้วก็ไปโพสต์ไว้ใน Padlet เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันจะง่ายมาก เพราะว่าครูไม่ต้องมานั่งไล่ดู <coughs> อันนั้นจะเป็นบันทึกการส่งงานเลย คำถามวันนี้ ครู อยาก ให้นักเรียน หาเว็บไซต์ นะคะ ที่เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน จะเป็น YouTube เกี่ยวกับพุทธประวัติ หรือเป็น e-book อะไรก็ได้แล้วแต่คนละ 1 หนึ่งลิงก์ มันไม่น่าจะซ้ำกันได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่มันไม่ควรจะซ้ำกัน ใครส่งก่อนก็ได้ก่อน คือหนูโพสต์ใต้โพสต์นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอ แล้วนักเรียนก็เอาไปโพสต์ใน Padlet ที่มันเป็นบันทึกการส่งงานอีกทีหนึ่งนะคะ